นั่งข้างหน้าเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กินน่ากิน
ก็ให้เยอะนะมันต้องแหวกเครื่องลงไปดูดินะครับกุ้งทอด โอ้โห
Mister four to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดพลอยจังหวัดจันทบุรีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามากิน
เย็นตาโฟเจ๊ตุ่น
ผมอยู่ที่ตลาดพลอยนะ เดี๋ยวขึ้นสะพานตรงนี้ไปอะครับ เนี่ยเขาเรียกสะพานอะไรวะนุก
นี่รัฐ
สะพานตีรัตใช่ไหม แล้วก็ร้านก็จะอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ตรงศาลเจ้าพ่อสาบาปอะ
เออเนาะ นี่ครับเดี๋ยวดูนะครับ ทางขวานี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับ ชื่อร้านคอปนะครับ กินได้นะ นี่ครับ เดี๋ยวซ้ายหักหน่อยนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย ที่จอดรถจะเยอะมากนะครับ เหมือนเป็นแม่น้ำนะครับ เลียบแม่น้ำไปเนาะ ก็จะมีที่จอดรถซ้ายมือข้างทางตามข้างทางเลยครับ
ตอนนี้ไม่ต้อง
ร้านเขาจะเป็นป้ายเขียวๆตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปกินกัน จุดริมแม่น้ำเลย เนี่ยเห็นไหมครับ วัดโรมันคาทอลิกครับ แลนด์มาร์คของจันทบุรีนะ ผมมาวันพุธนะครับ วันพุธที่สองเมษายนนะ เวลาเก้าโมงสิบหกนะครับ ร้านเขาจะเปิดประมาณแปดโมงครึ่งนะ แล้วก็บอกกันว่าของหมดเร็วมากครับ ผมเลยต้องรีบมาหน่อย เขียวนะ แต่ว่าผมต้องเดินเข้าไปอีกนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ นะครับ จากวัดโรมันคาทอลิกเนาะ เลียบ แม่น้ำจันทร์มาเลย ไปไปไป ขึ้นมันเข้าไปแล้ว เข้า เข้าไปอย่างนี้เลย ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีกิจห้ามเข้านะครับ แต่เรามีกิจนะ ก็คือมากินเย็นตาโฟนะครับ เข้าได้ครับ นี่ศาลเจ้าพ่อสาบาปนะครับ สาธุครับ
ทางนู้นเข้าได้เหมือนกันนะแต่ว่ารถมัน
ทางนู้นเข้าได้เหรอ
สัญจรไปมาไง เขาเลยเขาเลยให้มาเข้าทางนี้ก็ได้
อ๋อ โอเค โอเค
อันนี้คือปลอดภัย
อ๋อ ร้านนี้นะครับ นุกชวนผมกินมาหลายปีนะครับ เนี่ยมันยังไม่ได้มากินสักที มีวันเนี้ย มีโอกาสมากิน
ปิดตัว
ไม่รู้ มึง มึงยังไงนะนุก
เขาเปิดประตู
มึง มึง มึงยังไงนะ ทำไมมึงถึงรู้ได้ว่ามี มี มีร้านนี้นะ
ก็ก็เคยผ่านแล้วลองมากินดูอร่อย
เหมือน เหมือนเขาเปิดมานานแล้วด้วยป่ะ
พอพออร่อยปุ๊บอยู่ดีไปดูเพจมันมีคนรีวิวเยอะมากก็เลยเฮ้ย
อ๋อ
นี่กูมากินร้านดังเหรอ
ไปไปไป นี่อยู่ตรงนี้เลย
นั่งนี้เนาะ
ได้ ได้หมดเลย ตรงนั้นก็ได้ ที่นั่งเยอะอยู่ อ๋อ มันออก มันเข้าทางนู้นได้ครับ ริมถนนเหมือนกัน
เย็นตาโฟเส้นหมี่พิเศษครับ
มีต้มยำไหมครับ ต้ม
มีค่ะ
อ๋อ เออ เดี๋ยวลองโฟต้มยำดีกว่า เอาโฟรวมต้มยำพิเศษครับ เส้นอะไรดีวะ
อันนี้มีเท้า
เย็นตาโฟเดิมทีก็คือเส้นใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาผมเอาเส้นใหญ่ครับ
เส้นใหญ่โฟต้มยำนะคะ
ครับผมเอาพิเศษครับ
หนึ่ง
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เส้นใหญ่นะ
อืม อ่ะ ลูกพี่ เออวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
พี่เปิดตรงนี้มานานหรือยังครับขอโทษที
เออได้ห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปีแล้วครับอืม
ค่ะ อันนี้มีขาย
นั่งข้างหน้าเนาะ
ครับผมนั่งหน้าครับเปิดทุกวันไหมครับเปิดไปกี่โมงครับ
เออหยุดวันอาทิตย์ค่ะ
อืมเปิดไปกี่โมงครับขอโทษที
จนกว่าของจะหมดอะค่ะ
โอ้ซึ่งหมดประมาณ
<laughs> บางวันก็บ่ายโมงบางวันก็บ่ายครึ่งบางทีก็เที่ยงครึ่ง
อ๋อ
ร้านเปิดแปดโมงครึ่งอ่ะ
อ่าแปดโมงครึ่งนะ
แปดโมงก็มากันแล้ว บางทียังไม่ทันเสร็จเลยกุ้งทอดทอดมาปุ๊บก็มากันแล้วก็ขายได้เลยอะถ้าเสร็จกุ้งทอดอะ
อืม
เพราะพวกนี้มันจะเสร็จก่อนไงกุ้งทอดมันจะทีหลัง
อ๋อเห็นว่าถ้ามาช้านี่กุ้งทอดหมดใช่ไหม
<laughs>
สถานทอดเยอะนะครับเนี่ย
เยอะ
<laughs> นี่ต้มยำ โหคนพักเลย ผมใช่ไหมผมเสิร์ฟเองนะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อย่างนี้จานเท่าไหร่อะครับพิเศษเนี่ย
อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบถ้าธรรมดาเท่าไหร่
ธรรมดาชามแบบเนี้ย
อ่ะฮะ
หกสิบบาท
หกสิบอ๋อ
อันนี้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบ
ถ้าเป็นหมูชามนี้ห้าสิบ
อ๋อราคาเริ่มต้นก็คือห้าสิบใช่ไหมครับ
ห้าสิบเป็นหมู ต้มยำเพิ่มสิบบาท
อือฮึ อ๋อโอเค
เย็นตาโฟเพิ่มเพิ่มด้วยหกสิบ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูหมูแดงก็อีกทีนะ น่ากินไหม
ข้าวผัด
มีเกี๊ยวปลาเนี่ยเยอะขนาดนี้เลยนะมีกุ้งกันนั่นเนี่ย
น่ากินน่ากิน ใส่ถ้ายังไม่นัวใส่พริกเพิ่มอีก
โอ้โหนี่คุณนำเสนอนะครับ
อร่อย
<laughs> อร่อยใช่ไหมโอ้โหนี่ของอุ้ยธรรมดาใช่ปะมา
ของเขาเป็นธรรมดา
อืม น่ากินเนาะนี่ก็จานจะเล็กลงหน่อยนะของอ้วนในจานเบอเริ่มเลยอะที่ดูรีวิวมาคือบอกที่นี่คนคลักเลย
คือเขาปรุงมาแล้ว
ใช่ เพราะบางที
ปรุงมาด้วยเหรอ
แบบปรุงมาแล้วลองกินเลยรสชาติมันโอเคอยู่แล้ว
คือ คือคำว่าเย็นตาโฟครับพื้นฐานมันคือการที่ปรุงรสชาติมาอยู่แล้วนะ อ่ะของผมนะครับอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรกุ้งทอดเหรอเนี่ยผมได้มาตั้งกี่ตัวเนี่ย โอ้สี่ตัวเบิ่มๆเลยครับเนี่ยดูดิ
เขามีเย็นตาโฟแบบเป็นหมูด้วยใช่ปะ
นี่ ดูดิ มีมีมีเดี๋ยวหมูก็มีเมื่อกี้เห็นกุ้งแล้วนะแต่ลืมถามว่ากุ้งนี่คือเมนูไหนหรือเราอาจจะบอกว่าใส่ใส่ทะเลอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืมแล้วก็เป็นเกี๊ยวปลาครับ
อืมมันจะเป็นเปรี้ยวเปรี้ยว
ให้เยอะนะให้เยอะมากนะเนี่ย มีเลือดเนาะ
เปรี้ยวอยู่
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ คือกล้วยเหรอ
อืม
อืมหมึกกรุบนะครับมีพร้อมเลยแล้วก็ อันนี้เป็นแมงกะพรุนนะ เยอะครับอิ่มเลยแหละผมว่าจะได้อิ่มเลย นี่ครับหนูกินแล้ว ลูกสั่งเส้นอะไรไป จะมีเป็นไงอร่อยปะ
เส้นหมี่ขาว ไม่ต้องปรุงอ่ะ
ไม่ต้องปรุงใช่ไหม
เพราะเขาปรุงมาให้หมดแล้วอ่ะอร่อย
เพราะเราไม่ได้สั่งต้มยำไงเนาะ
อืมเพราะมึงไม่สั่งก็เหมือนสั่งอันนี้เพราะมึงก็ปรุงเผ็ดปรุงอะไรเพิ่มนะเนี่ยดู
แต่ของมารวย
อย่างคำนี้กุ้งกุ้งทอดเหมือนกัน
อ่า อ่า
มีกุ้งทอดเหมือนกันครับ
อืมดูตัวเป็นเริ่มนะใหญ่นะ
น่าจะ น่าจะมีทุกจานนะกุ้งทอดอ่ะ
โอ้โหหนูเอานิ้วโป้งเทียบหน่อยดิอือหือ
โอ้
คือแป้งมันเคลือบไม่เยอะเท่าไหร่นะดังนั้นมันถือว่าตัวใหญ่ใช้ได้เลย มันแลแบบข้นมากเลยครับคุณผู้ชมดูดิ ดูดินะ
ข้นมากข้นอ้วน
ข้นแบบหืม <laughs> เหมือนคล้ายๆฟีลลิ่งเหมือนกินไอ้ ราดหน้าเหมือนกันนะราดหน้าเส้นสีแดงอะน้ำแดงอะ อ่ะหมูลองชิมมันเป็นไง
ตัวน้ำเย็นตาโฟเขาทำเข้มข้น
เข้มข้นใช่ไหม
อืมขนาดว่าไม่ได้สั่งเป็นต้มยำ
อืม อืมอืมเมื่อกี้เห็นในเย็นตาโฟเขาในหม้อมันเริ่มเลยอะเยอะมากอะทางมันต้องใส่เยอะด้วย
อืม อ่า ธรรมดามีกุ้งอยู่สามตัวอร่อย
เส้นลวกดีใช่ปะ
ดี
มันจะคุยกับคนอื่นนะครับมาครับ โห เข้มมาก
อืม
อืมอร่อย คือคือมันไม่ใช่แบบข้นคักเนาะ
อืม
ต้องใช้คำว่าแบบเข้มอะคือผมซดไปอ่ะ เนี่ยมันมีแต่ถั่วครับเนี่ยกินเข้าไปนะมีแต่ถั่วเลย อืม เออรสที่นำมานะครับคือเปรี้ยวนะจากนั้นค่อยหวานเค็มเผ็ดครับตามมาอร่อยมาก อืมอร่อยมาก
อืมของมันเข้มข้นมากเลยเพราะว่าเป็นต้มยำแล้ว
อืม อืม ใช่ใช่เขาปรุงเพิ่มไง
อืม
เขาปรุงเพิ่มด้วยขอลองหน่อยนะ
อันนี้เขาใส่น้ำตาลเพิ่มหน่อยนึงกับพริก
อืม อืม หอมเนาะแล้วหอมด้วยเย็นตาโฟ อืมก็เข้ม
ค่ะ
คือมันจะเข้มกว่าปกติอะครับนิดนึงอ่ะ
เลือดเขาทำมาไม่ไม่แข็ง
อืม
พอดีไม่
คาวปะเลือด
ไม่
ไม่คาวนะนี่ครับกุ้งทอด
ดูลองเกี๊ยวปลาด้วย
ดูมันกรอบไหม โอ้โห กรอบสถานอืมกุ้งโคตรอร่อยเลยคือมันกรอบอะมันหอมมากมันหอมในปากมาก
เหมือนเกี๊ยวปลาด้วยว่ะ
มีมีกระปายด้วย
เออ
มีครบอะเครื่องเยอะอันนี้อะไรวะน่ะ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน <laughs> มาเป็นแบบเป็นตัวเลย
มาเป็นตำบลเลย
เออแบบพวงเขายกพวงมาเลย
ถ้าคนที่กิน ถ้าคนที่กินปกติอะอย่าสั่งพิเศษใช่ไหม
ให้เยอะเนาะ
อืมอันนี้ขนาดธรรมดานะ
อืม อืม แมงกะพรุนก็ดีครับแมงกะพรุนนี่ดีมากเลยนะ กินไปแล้วแบบกรึบๆแล้วครับ อือหือนี่ยังตักไม่เจอเส้น
หรอ
แบบอืมเขาให้เยอะนะมันต้องแหวกเครื่องลงไปดูดิ
หรือว่า
โอ้โหอะไรวะวะเนี่ยมันจะข้นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อือหือ มาลองเส้นดูหน่อยเนี่ย อืม อืมข้นจริงเข้มข้นมาก เส้นเขาลวกดีครับไม่เละนะเหนียวนุ่มอ่ะได้สู้ฟันหน่อยอืม โอเคเลยอ่ะขอจัดเต็มคำหนึ่งนกรบกวนถือกูแป๊บนะเพื่อน กินเส้นครับผักแล้วก็กุ้งครับลุยครับ อร่อยเผ็ดแซ่บ
เส้นยังไม่ขาดเลย
อืม เอามาจบครับ เกี๊ยวปลาตามไหมครับ ยังไม่จบครับ
อะไรอีก
หมึกกรุบ ยังไม่จบครับ อะไรนะลืมอะไรกล้วยนะ ลูกชิ้นหมู รส
โหโคตรใหญ่
แล้วสุดท้ายอะไรมั้ย
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน อร่อยมากครับ คือเต็มปากเต็มคำครับอร่อยอร่อยจริงๆครับอืม ชึบ ชึบ ชึบโอ้โหนี่เหลือผักคุณไม่กินผักกันเนี่ย เด็กเด็กนิสัยไม่ดีนะคุณเนี่ย ก็เรียบร้อยครับกินหมดกันเกลี้ยงเลยน้ำนี่ผมไม่ไหวจริงพอกินไปกินมาแล้วมันแบบโหรสมันแรงเออรสมันเข้มขึ้นเรื่อยๆอืมว่าแล้วก็สดอีกสักที อืม อร่อยถั่วทุกอนูเลย
ถ้าสั่งต้มยำต้มยำจะได้ถั่วถ้าสั่งปกติจะไม่มีถั่ว
อร่อยมากนะผมบอกเลยต้องมากินนะคือด้วยความที่รสเขาเข้มครับมันทำให้ไอ้อย่างอื่นอ่ะมันอร่อยตามไปหมดเลยเส้นก็ดูดน้ำไปนะทำให้อร่อยขึ้นนะครับเลือดเลือดอะไรเงี้ยมันก็อร่อยขึ้นไปหมดเลยโดยเฉพาะไอ้เกี๊ยว อะไรนะกุ้งทอดอ่ะกุ้งแพอะไรนั่นอ่ะอร่อยมากต้องกินนะถ้าหรือถ้าใครกินเยอะหน่อยอ่ะสั่งพิเศษไปเลยพิเศษกุ้งครับ <laughs> โคตรอร่อยหมูถือว่าอร่อยไปแล้วนี่
อ่านะอร่อย
ราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทเองเอาได้นะ
ได้
อืมเรียนนุกเพื่อนร้านนี้โอเคเลยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
แต่มากินตอน
ก็อร่อย
ตั้งแต่มากินตอนนู้นก็อร่อยตอนนี้อร่อย
ก็อร่อยเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมใช่ไหม
รสชาติเหมือนเดิม
ผมว่าควรมาไหมถ้าเกิดมาเที่ยวจันทบุรีแล้วอยากกินเย็นตาโฟ
ร้านนี้โคตรดี
มาได้เลยนะ
แนะนำให้มาแล้ว โคตรดี
นุกแนะนำนะครับปกติไม่ค่อยแนะนำเลยเท่าไหร่ ยังไงมาจันทบุรีห้ามพลาดนะครับต้องแวะนะครับร้านเจ๊ตุ่นเย็นตาโฟนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะไป คิดตังค์นะครับงั้นก็ Mister four อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าผมจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ
Mister four to go.
ครับก๋วยเตี๋ยวเจ๊ตุ่นนะ
มีหกสิบ หกสิบกับแปดสิบร้อยสี่สิบอีกเจ็ดสิบสองร้อยสิบบาทค่ะ
อร่อยเข้มข้นมากเลยครับ
ค่ะ
โอนได้ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอร่อยมากเลยครับ อร่อยจริงครับต้องไปโดนนะ